สวัสดีครับพี่ FC วันนี้โอกับแว่นแล้วก็แม่ดิ๊กนะครับ วิ่งอีกแล้วครับ วิ่งแต่เช้าเลย วันนี้มีความสุขแต่เช้าเลย <laughs> อย่าทำให้ลูกแรงหลายดิ๊กเอ้ย มันแต่เจ็บเด้เหรอนะแว่นนะแว่นจะทำยังไงต่อไป มาเดมาเด แว่นกลัวที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวไปจัดการโอ้แล้วก็รู้สิไปจัดการแต่เฮ้ยปอกคอหลุดแล้วโอ้มาป้าใส่ให้ลูก โอ้มา โอ้มานี่มา โอ้ เอามาป้าใส่ให้อุ้ย เอามาป้าใส่ให้มาลูกมา เอามาป้าใส่ให้มาหนูจะไปถมไว้ไม่ได้นะลูก เอา หนูจะทำยังไงกับมันอ่ะเอามาป้า เดี๋ยวจะป้าจะใส่ให้มา ไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว โอ้ยมันจะโดนหน้าตัวเองนั่น เอามา โหแม่ลูกคู่นี้ก็วิ่งกันจัง อย่าไปทำให้น้องลูกน้องจะใส่ปลอกคอเองนะนั่น เฮ้ยน้องจะใส่ปลอกคออยู่แว่น ไม่เอาอย่างนั้นลูกไม่เอาไม่เอา ถอยถอยจากน้องลูก น้องจะใส่ปลอกคอน่ะน้องมันกลัวแย่ง โอ้ยมันสะบัดดินออกแล้วน่ะมันสะบัดดินออกแล้วมันจะทำยังไงต่อไปเอาดูดิ มาดูดิ มาดูกันนะครับทุกคน โอ้จะทำยังไงกับปลอกคออันนี้ดี โอ้จะทำยังไงกับปลอกคออันนี้ดี เมื่อปลอกคอโอหลุดนะครับ
แต่การที่โตก็มาถึงพระองค์ นะครับ ก็เป็นการก็คือ
ไม่ใช่มันขาดแล้วบ่นั่นโอ้
ของเฮา
ถมทุกอย่าง
ตักบาตร
ถมหอดปลอกคอเจ้าของเชียงไว้เด้อ
ไปตักบาตร ตักบาตรเข้าเพิ่น
สะบัดไว้พร้อมเอา
ตักบาตรตักบาตรเฮา บ่เพิ่น
อันนี้ก็วิ่งจัง เอาทิ้งแล้วเหรอปลอกคอนั่นเอาทิ้งปลอกคอแลนน้ำมูเสย
ร่วม แต่โคกเลย แต่โคกเลย
ทิ้งปลอกคอแลนน้ำมูเสย อันน่ะลูก
ที่ ลง ที่มงคล
ปลอกคอโอ้หลุด เอาดูสิมันจะทำยังไงต่อไป เอาไปเก็บไว้สิลูกมามามาใส่ให้มา เอามาเดี๋ยวใส่ให้มา ไม่ให้เหรอ เอาจะทำยังไงกับมันอะ ถ้าหนูถมหนูก็ไม่มีใส่นี่ลูก มันโดนหน้าไม่เอา โอ้ย จะให้ใส่ให้ไหม มาป้าใส่ให้มา มาขอ เอามาขอเร็ว ขอหน่อย เอาไปให้แม่ใส่ให้ไปลูกไป แม่เรียกเอาหน่อยมันจะถมปอกคอมัน ปอกคออีดิกมันกัดมันหลุด แม่มันกัดของมันหลุด เอาไปให้แม่ เอา ไปให้แม่ใส่ให้ปะ เอาให้แม่นะ โอ้ครับเอาไปให้แม่นะเดี๋ยวแม่ใส่ให้ไป เร็วๆไม่ใช่เอามาถมอย่างนี้ เอาไปด้วยเนี่ยเอาไปให้แม่ด้วยลูกเอาไปให้แม่ด้วย ไป เอาแม่เอากับหนูหน่อยเอาแม่ใส่ให้หนูหน่อยครับ นั่น เอาแม่ใส่ให้โอ้ก่อนสิครับ เออ เพื่อขนมนะกูวิ่งตูดเลยใส่ปอกคอก่อนลูก เรียบร้อย <laughs> ดู อ่ะนั่งลงสิลูกนั่งลงเอาโอ้ก็นั่งพี่แว่นพี่ตังนั่งแล้วโอ้กับบิ๊กนั่งลง โอ้นั่งลงลูกไม่ได้กิน เจอใหญ่ใหญ่เสียงใหญ่ใส่แล้วนะ เฮ้ยดิกเก้นั่งลูก อ้าว
นั่งต้องกิน
ใครไม่นั่งไม่ได้กิน เร็วๆเร็วๆยายจะแจกขนมคนละหนึ่งก้อน นั่งดีๆแว่นขอมือ
โอ้กินไหม โอ้กินไหม กินไหม
กินครับ
กินไหม
บอกยายหน่อยยายก็อยากได้ยินเสียงโอ้หล่อๆนะ ฮะทุกคนได้กินหมดเอา
กินไหม
ไม่บอกยายไม่ได้กินแน่ๆแล้ว กินครับสิลูก เอาดิกเอาไหมลูกเอาดิกไม่กินขนม หมาหอนไปดีกว่า